แต่คุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปพูดถึงกฎหมาย พี อาร์ ที อาร์ นะคะวันนี้แฟงชวนดูสถานการณ์ความเคลื่อนไหวสำคัญที่ภาคพลเมืองรายงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องกับแอปพลิเคชัน C-Site ค่ะจุดแรกค่ะคุณผู้ชมอยากจะให้ชมภาพที่รายงานมาจากเชียงใหม่นะคะภาพนี้ค่ะ คุณพรทิพย์รุ่งเรืองเยาวชนทีมนักสื่อสารชนเผ่าพื้นเมืองจังหวัดเชียงใหม่ปักหมุดรายงานภาพนี้นะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี่คือบริเวณคลองแม่ข่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมคือน้ำเน่าเสียนะคะหลังจากที่มีการขยายตัวของเมืองค่ะเล่าย้อนไปคือคลองแม่ข่าเป็นหนึ่งในชัยมงคลของเมืองเชียงใหม่เป็นคลองธรรมชาติที่ไหลผ่านตัวเมืองเชียงใหม่ มากกว่าห้าสิบปีแล้วนะคะที่มีคลองแห่งนี้และมากกว่าห้าสิบปีที่คลองแม่ข่าไม่สะอาดค่ะหลังมีการขยายตัวของเมืองก็ส่งผลให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียถึงขั้นวิกฤตนะคะภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนในพื้นที่พยายามที่จะเข้าไปฟื้นฟูคลองแม่ข่าเพื่อให้จุดนี้เป็นพื้นที่สาธารณะและเป็นแหล่งท่องเที่ยวใจกลางเมืองเชียงใหม่แต่การฟื้นฟูมันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วค่ะพอมันดำแล้วจะให้ใสมันไม่ง่ายนะคะ จุดหนึ่งที่มันไม่ง่ายเพราะว่าสองฝั่งคลองเต็มไปด้วยอาคารบ้านเรือนหนาแน่นล่าสุดคนในพื้นที่ชุมชนหัวฝายตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่ชุมชนซึ่งอยู่ติดกับคลองแม่ข่านะคะยกมือขอมีส่วนร่วมลงพื้นที่เก็บข้อมูลและส่งเสียงนี้ผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site ค่ะ
ว่ามันหกสิบกว่าปีเนาะหกสิบปีแล้วแล้วก็ใครอยากให้ของไม่ขายใส่สะอาดมันก็สกปรกไปแต่ก่อนนี้แต่ก่อนนี้มันโอ้โหสกปรกขนาด อ่าแล้วมาทำนี่ก็ให้มันดีขึ้นมาไงช่วยกันพัฒนาแบบให้อยู่แบบว่าให้มันถาวรให้มันใส่สะอาดอะไรแบบนี้นะครับเพิ่นจะได้รู้ว่าโอ้ชุมชนที่นี่ก็พัฒนาช่วยกันอ่าดูแลคุ้มครองแม่ค้าให้มันสะอาดอ่ามันเป็นที่น่าท่องเที่ยวครับมันเป็นยังไงที่คิดๆมานะครับผม
เป็นละอ่อนที่อยู่กับพ่อกับแม่เขา มันมีความสุขมันร่มรื่นมันร่มเย็นถ้าเวลาน้ำท่วมนี่ มันก็ไม่ใช่ท่วม นักหรอก
มัน
มันท่วมมานัก
เดี๋ยวขอว่าช่วยกันพัฒนาอีกเด้อช่วยกันพัฒนา เดี๋ยวเวลา
แต่ถ้าเปิ้นสร้างเสร็จแล้ว
อะไรที่อื่นเพิ่นมามาแอวมาอย่างเงี้ยนี่สบาย
ถ้าเปิ้นจะเอาคืน อย่างเราที่มันมีที่อยู่ที่กินแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนแต่ถ้าน่ะแม่กลัวที่ยาก
เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การบำบัดคลองให้สะอาดนะคะแต่ว่าคลองแม่ข่าหมายถึงวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมของคนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมทางเครือข่ายศูนย์ล้านนาสร้างสรรค์และใจบ้านสตูดิโอนะคะจะจัดเวทีที่ชื่อว่าแม่ข่าฟลอรัมครั้งที่หนึ่งค่ะชวนคนในพื้นที่และคนที่สนใจเรื่องนี้ไปแลกเปลี่ยนกันและมองภาพอนาคตว่าอยากจะให้คลองแม่ข่าในอนาคตเป็นแบบไหนนะคะคุณผู้ชมที่สนใจติดตามได้ผ่านทางออนไลน์ค่ะเครือข่ายเขาไลฟ์กันผ่านทาง Facebook Fanpage Imagine แม่ข่าและอีกหนึ่งช่องทางของไทย พี บี เอส ก็คือ Facebook The North องศาเหนือไปติดตามกันได้นะคะ